สวัสดีครับพี่น้องแล้วก็สวัสดีไปยังน้าหน้านักตกปลาทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ สำหรับมื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมาตกปลาอยู่ คลองวังน้อยเลยครับเด้อหรือว่าคนพื้นที่เพิ่นห้องว่าคลองแขกครับผม สำหรับจุดที่เฮามาลงมื้อนี้ก็คือเก่าครับผมด้านหลังเห็นป้ายป่ะครับ <laughs> หลังโรงงานพินสยามครับผมสำหรับจุดนี้ผมก็เคยมาลงหลายเถื่อแล้วครับ มื้อนี้ก็พอดี พาพานน้อยโหน่งมา ลองลงลองเบิ่งครับผมมื้อนี้ก็เวลา มีหน่อยครับผมเพราะว่า พานนงสิ กลับไปทำงานกระดึกอยู่ครับมื้อนี้ก็สิมีเวลาตกประมาณสัก สองชั่วโมงครับตอนนี้มาก็สิบโมงกว่าแล้วครับ ก็เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งสภาพหมายมื้อนี้กันก่อนครับผมว่าสภาพหมายของเฮาเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมสภาพหมายกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องสภาพหมายของเฮามื้อนี้ ก็เป็นคลองโล่งๆอย่างนี้แหละครับผม นะครับสำหรับจุดที่เฮาสิลงกันอยู่นี่ครับผมเนี่ย ก็สิลงอยู่เนี่ยตอนนี้ผมก็เตรียมเบ็ดเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้เวลามีหน่อยก็เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มลงเบ็ดแรกกันเลยครับผม ตอนนี้เฮาก็ลงเบ็ดชุดแรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็ลงเบ็ดเสร็จก็ประมาณสักสิบโมงสิบนาทีครับผม ก็มาตามรุ่นตามเชียร์กันครับว่าการมาซับหมายของวังน้อยของเฮามื้อนี้สิมีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องหรือเปล่า สำหรับเหยื่อที่ผมใส่ก็ เป็นเหยื่อที่เหลือ จากเมื่อวานนะครับเด้อ สำหรับสูตรเหยื่อที่ผมใส่ก็เป็นสูตรเดียวกันครับตกคลองละพีพัด และก็ตกคลองเปรมนะครับเป็นเหยื่อสูตรเดียวกันครับพอดีมันเหลือข้างถังมา ผมก็เลยเอามาลองตกคลองวังน้อยลองเบิ่งครับผม ก็ลองมาตามรุ่นตามเชียร์กันครับว่าการมาซ้ำใหม่ ความวังน้อยของเฮามื้อนี้สิมีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องหรือเปล่าไปลุ้นกันเลยครับผม แต้มแรกมาแล้วครับพี่น้องปลานิลใส่งามๆอยู่ครับผมโอ้แต้มแรกมันๆครับผม สองตัวพร้อมกันเลยครับพี่น้องโอ้สุดยอด โอ้แจ่มแจ่มแจ่ม โอ้เจ้า โอ้ ไปแล้ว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  โอ้ดูมัน โอ้ย กินอย่างแห้งพี่น้องจนคันเม็ดหัวปาก นึกว่าตัวเป็นโลพุ่นละ มันมันครับผมแต้มสี่ครับ มื้อนี้ก็สภาพน้ำออกสีแดงๆครับผม น้ำค่อนข้างเยอะแล้วก็ออกสีแดงๆครับผม ส่วนสภาพอากาศก็เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม จังซี่แหละเนาะครับเนาะ ออกหมายช่วงหน้าฝนก็ ลำบากจังหน่อยควบคุมอย่างไม่ได้หรอกครับ ทั้งสภาพอากาศทั้งสภาพหน้าบางที ไปแต่ละหมายบางทีก็โอ้มันก็เจออุปสรรคค่อนข้างเยอะครับผม เพราะว่าจะเหยื่อสูตรใดที่ว่าเด็ดๆก็ถ้าเจอ สภาพหมายสภาพอากาศ บ่ค่อยดีมันก็ คงจะลำบากเนาะครับเนาะบ่ว่าเหยื่อสูตรใดก็ได้ เพราะว่าอุปสรรคหลักๆก็เป็นพวกสภาพน้ำสภาพอากาศครับผม ก็มาตามรุ่นตามเชียร์กันครับผม ว่าสิมีผลงานเพิ่มเติมหรือเปล่าสำหรับเฮามื้อนี้ ลุยกันต่อครับผม ตาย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  โอ้ สายพันกันพลุงพลังเลยพี่น้องเลย เอาปลาก่อน
ล้มตีอ่ะ
ใส่ทอดกรอบพี่น้อง สายพันธุ์กันพลุงพลังเลยครับสามคันรวดเลยเนี่ย ปลดไก่ สายเอ็นเวทออกจากกันกันครับผม บ่ไหวครับพี่น้องเดี๋ยว มากินข้าวล่อปลาก่อนปลามันชอบกินกินที่เผือนะเดี๋ยวมากินข้าวล่อมันก่อนเดี๋ยวปลาสิมากินเบ็ดครับครับผม ปลาบกินแต่ตอนนี้คนหิวข้าวมากเลยครับผมเดี๋ยวเติมพลังก่อนครับกินข้าวก่อนกินข้าวล่อปลา เอาให้ น้องเอ้ย ปลามันชอบกินที่เผลอแท้กันแล้วกินข้าวในคำเหนียวอยู่มาอยู่จ้อยจริงไหล เห็นไหมทำไมครับ กดยับเลยนะเมื่อกี้เนาะ อยู่แล้วเข้าบัตรนี้ผ่านนิดน้อยครับผมเดี๋ยวเอาไว้ก่อน แดดเริ่มออกแล้วครับพี่น้องแต่ลมแห้งขนาดเลย เดี๋ยวไปกินข้าวล่อปลาอีกก่อนครับผมพ้นหิวแล้วบ่ไหวแล้ว ตอนนี้กินข้าวอิ่มแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเช็คเบิ่งเบ็ดเฮาก่อนครับ ว่ามีปลาแอบ กินเบ็ดเฮาหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ลมแห้งขนาดเลยครับจักอันใดปลากินหรือจักอันอันใดลมพัดโมโหครับเดี๋ยวมา ลองในเช็คเบิ่งเบ็ดเฮาก่อนครับเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อชุดใหม่ครับ โอ้ลมพัดแห้งเกินครับผม คันนี้มีปลานิดน้อยแอบติดอีครับผม ลมพัดแห้งโพดเบิ่งบ่ฮู้เรื่องครับ นี่ก็ติดมาอีกแต้มครับพี่น้อง สองแต้มแล้ว
ใช่ใช่
ปลากระมังพี่น้อง มาแต่ใส่นี่มาเนี่ยตั้งแต่ตกมากำลังเคยได้ครับผมของนี่ปลากระมังโอ้ใส่งามๆอยู่ครับ สุดยอด ปลานี้น้อยอีกแต้มครับผม ปลากระมังอย่างไรพี่น้อง โอ้ปลากระมังตัวที่สองแล้วครับผมตั้งแต่ตกมานี่ผมมานี่ประมาณทักสี่ห้ารอบมีมื้อนี่แหละครับได้ปลากระมังโอ้แต่ก่อนนี่มีแต่ปลานิลแว่นปลายี่สกเนาะรอบนี้ได้ปลากระมังสองตัวแล้วครับโอ้ลงมาแต่ใส่นอกบาทนี่ โอ้เป็นปลา มาอยู่พี่น้องเอ้ยเสียงไหล โอ้ย ใส่ปลาเขาพี่น้องเอ้ย อันนี้น้อยไปกันครับผม หลังแรกนี่คือยังมีอากาศครับพี่น้อง เป็นสายหย่อนๆเดี๋ยวลองดื่มมาก่อนครับ เพื่อซิมีแต้มสั่งลานะ มีแท้ โอ้โหมันหมุนมา โอ้ โอ้ สองแต้มสั่งลาพี่น้องเอ้ย มีแต่ตัวน้อยๆโอ้ย เสียงหลาย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วครับพี่น้อง ผมก็คงสิต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับเนาะเพราะมันนี่เวลาเขามีหน่อยครับผมเดี๋ยวก็สิพา พาน้อยหน่วงกลับไปนอนก่อนครับเพราะว่าเมื่อแรงเพิ่นเข้ากระดึก สำหรับผลงานของเฮามื้อนี้ก็ <laughs> สองชั่วโมงโดยประมาณนะครับเนาะสองชั่วโมงหน่อยๆ ก็ถือว่ารอดเหี้ยวนะครับเนาะประมาณปานใดครับ แต่ก็บ่เหี้ยวนะครับผม ก็ บ่มียี่สกแว่นเขามาหาเฮาเลยครับผมส่วนปลานิ่นก็เป็นปลานิ่นแว่นครับ แต่ก็มีปลากระมังสองตัวครับลงมาแต่ใส่บ่ฮู้ตั้งแต่ผมมาตกมานี่ บ่เคยได้จักเทื่อครับมีมื้อนี้ได้สองตัวก็ใส่งามๆอยู่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาไปชมผลงานของวังน้อยของเฮากันก่อนครับผม ว่ามีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องประมาณใดแต่เดี๋ยวไปชมผลงานกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องผลงานของเฮามื้อนี้ เดี๋ยวมาชมผลงานของวังน้อยของเฮามื้อนี้กันครับผม นี่ครับพี่น้อง ผลงานของวังน้อยของเฮามื้อนี้ก็ประมาณนี้ครับผม บ่มาปานใดแต่ก็บ่เหี้ยว สำหรับผลงานมื้อนี้ก็ถือว่ารอดเหี้ยวนะครับเนาะใช้เวลาโดยประมาณสองชั่วโมงครับผมก็ <laughs> มีเวลามีหน่อยก็ถือว่ารอดเหี้ยวครับผมพอได้ทอดอยู่ ก็ท่านหน้าท่านไหนสิมาก็มาได้เลยครับเนี่ย จุดที่ผมลงก็สิอยู่หลังโรงงาน พินสยามครับผมแถวนี้ก็สิจอดรถสะดวกสบายอยู่ครับบ่ค่อยมีรถสัญจรไปมากะเหมาะกับนั่งชิวๆได้อยู่ครับผม ก็สำหรับมื้อนี้ก็คงสิต้องจบไว้แต่เพียงแค่นี้ครับผมถ้าหน้าท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจผมโจ้คนทำมากินเองนะครับเด้อเดี๋ยวเราก็ค่อยเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมส่วนจะเป็นที่ไหนหรือหมายไหนก็รอติดตามรับชมกันต่อไปสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ